สวัสดีครับ ครัวง่ายๆกับนายต้นนะครับ วันนี้ผมมีเมนูเกี๊ยวทอดไส้หมูพร้อมกับน้ำจิ้มแซ่บๆมาฝากเพื่อนๆกันครับ วิธีทำจะเป็นยังไงใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ มาเตรียมไส้เกี๊ยวของเรากันครับ หมูบด 300 กรัมครับ น้ำมันงา 2 ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะครับ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครับ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยผักชีซอย 2 ต้นครับ นวดให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะครับ พอเริ่มเนียนแบบนี้ก็ไปห่อกันเลยครับ ใส่หมูไม่ต้องเยอะนะครับ แปะน้ำเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ขยำแบบนี้เลยครับ กดๆตรงเนื้อหมูนิดหนึ่งนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ตรงปลายของเกี๊ยวเราก็จะมีรูกว้างให้น้ำมันซึมเข้าไป หมูของเราข้างในจะได้สุกได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ใช้เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ พอน้ำมันของเราเริ่มร้อนแบบนี้ก็ใส่เกี๊ยวของเราลงไปได้เลย พอขอบเริ่มน้ำตาลหน่อยๆก็เอาขึ้นได้เลยครับ มาต่อที่น้ำจิ้มของเรากันครับ พริกแดงจินดาสับ 5 เม็ดครับ กระเทียมสับ 2 เม็ดครับ น้ำตาลทรายขาว 5 ช้อนโต๊ะครับ เกลือ ครึ่งช้อนชาครับ น้ำส้มสายชู 4 ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยน้ำเปล่า 5 ช้อนโต๊ะครับ เคี่ยวจนเดือดแบบนี้นะครับ พอน้ำจิ้มของเราเริ่มข้นขึ้นก็ปิดไฟได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ เกี๊ยวทอดไส้หมูพร้อมกับน้ำจิ้มสุดแซ่บของเรา และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ